มีเศรษฐีชาวอเมริกันเขียนจดหมายถึงลูกชายเขานะคะ บอกว่าคนที่มีความสุขอย่างแท้จริงคือคนที่ได้เพลิดเพลินกับสิ่งที่ตนสร้างขึ้นเอง ส่วนคนที่เอาแต่รับโดยไม่เคยลงแรง เหมือนฟองน้ำก็คงไม่มีวันเข้าใจความสุขที่แท้จริง พ่อเชื่อว่าเราทุกคนต่างก็อยากมีชีวิตที่มั่งคั่งและมีความสุข แต่มีไม่กี่คนที่ตอบได้อย่างชัดเจนว่าชีวิตที่มั่งคั่งและมีความสุขนั้นมาจากไหน สำหรับพ่อชีวิตแบบนั้นไม่ได้มาจากสายเลือดสูงศักดิ์หรือจากวิถีชีวิตหรูหรา แต่มาจากคุณธรรมที่สำคัญที่สุดนั่นคือความพึ่งพาตนเอง หากมองดูบุคลิกที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่เคารพรักของผู้คน เราจะเห็นคุณค่าของความพึ่งพาตนเองอย่างชัดเจน จอห์นเอ๋ย การกระทำทุกอย่างของลูกล้วนเป็นสิ่งที่พ่อให้ความสนใจ อย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบกับสิ่งเหล่านี้ พ่อกลับเชื่อมั่นในตัวลูกมากกว่า พ่อเชื่อมั่นในบุคลิกภาพที่ยอดเยี่ยมของลูก ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่มีค่ากว่าสมบัติใดๆบนโลกใบนี้ มันจะเปิดทางให้ลูกมีอนาคตที่สดใส และช่วยให้ลูกมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่ง อย่างไรก็ตาม ลูกต้องมั่นใจว่าจุดเริ่มต้นอาจส่งผลต่อผลลัพธ์ แต่จะไม่ใช่สิ่งที่กำหนดผลลัพธ์โดยสิ้นเชิง ปัจจัยอื่นๆ เช่น ความสามารถ ทัศนคติ บุคลิก ความทะเยอทะยาน วิธีการ ประสบการณ์ หรือแม้แต่โชค ล้วนมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งทั้งในชีวิตและในโลกธุรกิจ ชีวิตของลูกเพิ่งจะเริ่มต้น แต่สงครามชีวิตกำลังรออยู่เบื้องหน้า พ่อรู้สึกลึกๆว่าลูกอยากเป็นผู้ชนะในสนามรบนั้น แต่ลูกต้องเข้าใจว่าทุกคนล้วนมีจิตวิญญาณที่ต้องการชัยชนะ และมีเพียงผู้ที่เตรียมพร้อมเท่านั้นที่จะคว้าผลไม้แห่งชัยชนะมาได้